โอ้ย พี่น้องมาดูสถานการณ์น้ำตอนนี้บ้านยายธรนะ หากเพื่อนว่าหม่องนี้นะมันท่วมอยู่ตลอดแล้วพี่น้อง ตั้งแต่สมัยพุ้นแม่เดือน 6 เดือน 7 ที่ท่วมเข้านายายธรแล้วยายธรก็บ่ลงมาอีกเลย นาทามนี่ ช้ำใจแฮงพี่น้อง แล้วมันก็เป็นอยู่แบบนี้ตลอดตลอดนะคะ นาทามหันว่าบ่ได้หยัง บัดนี้มวลน้ำใหญ่มาอีกรอบเลยเด้นี่นะ อันบัวลอยเจ้าเพื่อนยากนะ มันเฮ็ดให้เพื่อนยากอีหลีตัว เบิ่งแน่ คับทีบอยู่พี่น้อง มีแต่น้ำเลยเนี่ย บ้านยายธรน่ะนะ นาทามนี่ โบกมือขี่เรือกันแล้วเดี๋ยวนี้แหละนะ คือเป็นอยู่จั่งซี้ตลอดแหละ แต่ว่ายายธรบ่ได้มาอัปเดตว่าน้ำท่วมส่ำใดเนาะ บ้านยายธรท่วมคักอีหลีพี่น้อง ท่วมคักท่วมแน่ โค้งเขตนี้นาทามเดี๋ยวบ่ว่าจักว่า 100 ไร่บุนี่นะ เยอะอยู่นะ บ่มีผู้ใดได้ดอกข้าวปีนี้นะ คุณเบิ่ง บาดนี้เขาเจ้าก็แฮงว่าอันปล่อยออกมาจากน้ำเขื่อนห้วยหลวงมาจากอุดร มาอีกวันละ 5 ล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้ยังมาบ่ฮอดบ้านยายธรเด้นี่ เจ้าว่าคันแม่นมาเต็มที่นี่ หม่องยืนอยู่นี่มาบ่ได้พี่น้อง มันก็จะล้นเลยนะคะ นี่ผู้คนมาหาปูหาปลาเพิ่นก็มาหากินหาอยากเนาะพี่น้องเนาะ พี่นะ มีหลายอยู่เด้อ น้ำบ้านยายธรมาเว้าสู่ฟังซื่อๆ ว่าไปแต่นาโคก น้ำหลายคือกัน หลายคับทีบ พุ่น มันทะเลน้อย คักขนาด